Thank you for this moment. I've gotta say how beautiful you are.
นี้เราก็จะมา
All the hopes and dreams I
ดูกันว่า Hypotalamus นะคะ กับ Thymusgland Hypotalamus เนี่ยมันจะอยู่ใต้ต่อมใต้สมองตรงนี้นะคะ แต่ Thymusgland มันจะอยู่ตรงนี้ นะคะ อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กๆของเราเนี่ย เอ่อน่ากลัวมากค่ะ เพราะว่าเขาไม่เคยอยู่ในที่นิ่งนิ่งนะคะ แล้วก็เป็นสมาธิเลย เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะป่วยเนี่ย เนื่องจากสภาวะที่ เอ่อเกิดการควบคุม Enzyme ในในสองต่อม หรือฮอร์โมนในสองต่อมเนี้ย ไปควบคุม Enzyme ในร่างกายไม่ได้ เด็กก็จะมีอาการเหมือนกับคน เอ่อขาดสมาธินะคะ แล้วก็อารมณ์รุนแรง แล้วขณะนี้เนี่ยเราไม่ได้รู้เลยนะคะว่าสิ่งแวดล้อมที่เรามอบให้เด็กเนี่ยโดยการกระตุ้นให้เรียนมากๆ โดยการกระตุ้นให้เรียนพิเศษเยอะ โดยการกระตุ้นให้ได้ข้อมูลเยอะ โดยการกระตุ้นให้เขาไปรู้เรื่องนอกตัวมากเนี่ยทำให้เขาแย่กว่าเดิมนะคะ แล้วสิ่งที่แย่กว่าเดิมก็คือว่าหนึ่ง เอ่อถ้าเด็กคนนั้นเอ่อโดยพันธุกรรมที่มีกำลังสมองดี พ่อแม่กินผักเยอะเอ่อดูแลสุขภาพมาโดยตลอดทำสมาธิ เด็กก็จะเกิดมาฉลาดแล้วก็เก่งดูเหมือนว่าเก่งนะคะ แต่ว่าเราหลงประเด็นไปนะคะว่า ถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยยังไม่ได้รับการนำพาด้วยสมาธิอีก ไม่เข้าไปอยู่ในที่เงียบเหมือนที่พ่อแม่ให้ทุนนั้นเข้ามาอีก เขาก็จะเริ่มเกิดอาการป่วยเรื้อรังนะคะ เช่นภูมิแพ้ นะคะสมองอักเสบง่าย แล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ แล้วก็เป็นโรคเลือดนะคะ นี่นี่คือกลุ่มที่เด็ก เอ่อเกิดมาจากพ่อแม่เลี้ยงดูหรือตั้งครรภ์ดีมาโดยตลอด แต่ในเด็กที่พ่อแม่เลี้ยงดูตัวเองก่อนที่จะตั้งครรภ์ก็ไม่ดีอยู่แล้ว เช่นพ่อแม่ทำงานหนักทำงานกลางคืน เอ่อรับประทานอาหารไม่ได้สัดส่วน ของพืชผักผลไม้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เด็กเหล่านั้นก็จะเกิดมาแบบมีปัญหาสุขภาพมาเลยนะคะ ก็คือเป็นภูมิแพ้แน่ๆนะคะ แล้วก็เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูก เป็นโรคเกี่ยวกับสมาธิ นะคะ อยู่ในสภาพออทิสติก แล้วก็ เอ่อ มี มีการดูดซึมอาหารที่ไม่ดี ก็คือระบบลำไส้นี่เสียหมดเลยนะคะ เขาก็จะขับถ่ายไม่สะดวก หรือขับถ่ายไม่ได้ หรือช่องทวารปิด นั่นคือขั้นรุนแรงของเด็ก ซึ่งในปัจจุบันนี้เราพบปรากฏการณ์อย่างนี้มากเหลือเกินนะคะ เราชมรมบ้านสุขภาพและมูลนิธิภูมิปัญญาสากลเนี่ย เอ่อ สององค์กรนี้โดยที่มีดิฉันเป็นประธานเนี่ย ก็พยายามที่จะดึงให้คนเหล่านี้ เข้ามาเรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพด้วยบัญญัติสิบประการ เพราะเหตุว่าในบัญญัติสิบประการเนี่ยจะทำให้ท่านรู้เรื่องการรับประทานอาหารที่ได้สัดส่วนนอนได้สัดส่วน เอ่อใช้พลังดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ได้ดีนะคะ แล้วก็รู้ว่าพลังสำคัญของสมาธิเนี่ยเป็นพลังอันยิ่งใหญ่มาก ที่ท่านจำเป็นจะต้องดำเนินการกระทำกับตัวเอง ก็คือต้องทำสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเรียนรู้หลักธรรมะของทุกศาสนาให้ดี เพื่อที่จะได้รู้ว่าประวัติศาสตร์ของความเปลี่ยนแปลงของชีวิตในโลกมนุษย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ไม่ทำซ้ำนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้คำนึงถึงมันเลย เราหลงไปกับความสะดวกสบายที่เราเห็นอยู่เป็นภาพลวงตา แต่ในภาพลวงตานั้นทุกคนที่เข้ามาหาเรานะคะ จนกระทั่งดิฉันป่วยหนักเนี่ย เพราะเหตุว่าในหนึ่งวันเนี่ยในในเว็บไซต์ของเราเนี่ย ก็มีคนร้องขอเข้ามาขอความช่วยเหลือปีที่แล้วดิฉันจำตัวเลขเลย สามแสนเจ็ด เอ่อคนเนี่ยเราเราตอบเขาเขาไม่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าเราทำงานไม่ทัน แล้วเราก็มาย้อนดูว่า ถ้าเรายังปล่อยให้สังคมเนี่ยอยู่ในสภาพเหนี่ยวนำแบบนี้ จนกระทั่งต่อมสองต่อมนี้ Hypotalamus กับ Thymusgland เนี่ย ขาดฮอร์โมนที่จะทำงานโดยที่เขาไม่รู้ตัวเวลาไปหาหมอหมอก็บอกไม่ได้ว่าป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ และสุดท้ายก็จะสรุปว่าเป็นโรคมะเร็งที่ไทมัส หรือเป็นโรคมะเร็งที่ Hypotalamus นั่นคือสุดท้าย แล้วก็เป็นเป็นเรื่องของการก้าวไปสู่ธรรมชาติที่เรียกที่เรียกว่าอะไรนะคะเซลล์ซ่อมเซลล์ ซึ่งซึ่งผิดทางทั้งหมดเลย มันไม่มีเซลล์ใดในโลกนี้ไปซ่อมเซลล์ให้กับเราได้ นอกจากว่าตัวของเราเนี่ยที่มีเซลล์อยู่แล้วเนี่ยทำให้เซลล์เกิดดับถูกไหมคะ เราเกิดดับทุกวัน ทำให้เซลล์ที่เกิดใหม่แข็งแรง ทำให้เซลล์ที่ดับเนี่ยไม่เป็นพิษกับเรา นั่นคือหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นต่อมสองต่อมนี้สำคัญมากนะคะ ที่จะต้องทำให้ท่านเนี่ยหันเข้าสู่การทำสมาธิ นะคะ เข้าบัญญัติสิบประการ แล้วที่แน่ๆก็คือว่า ท่านจะต้องช่วยตัวเองในเรื่องของการ หาอาหารปลอดสารพิษรับประทาน ถ้าท่านหาไม่ได้ท่านก็ปลูกผักกระถางทำการปลูกผักในรอบบริเวณที่ท่านมีอยู่สักหนึ่งตารางเมตร ท่านก็ได้ผักรับประทานทั้งปีอยู่แล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้เราฝากไว้เช้านี้ แล้วก็ขอให้ท่านเริ่มต้นเข้ามาเรียนรู้กับเราในเช้าต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
Thank you for this moment.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาจับตาดูเนี่ยค่ะฝนนะคะกำลังจะปะทะบ้านเราค่ะ แล้วก็มาอธิบายให้น้องๆดูว่านี่นี่เห็นไหมคะว่าพลังของน้ำหมักชีวภาพกับสวน Enzyme เนี่ยค่ะ ในบ้านเราจะไม่อ้าวนะคะ ถ้ามีฝนดำอย่างนี้ค่ะ ในบ้านจะร้อนนะคะ แล้วก็เตรียมที่ฝนจะวิ่งปะทะเรานะคะ ซึ่งเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ ถ้าเรามีเมฆแบบนี้เนี่ยค่ะ ข้างบนดาดฟ้าเราจะปลิวหมดเลยค่ะ แต่ณปีนี้เป็นปีที่สิบห้าเนี่ยเราไม่มีแล้วต้นไม้ของเราเนี่ยอายุสิบห้าปีแล้วเนี่ยนะคะ โดยรอบเขาจะเป็นตัวปะทะฝนให้เราหมดเลยนะคะ แล้วฝนจะมาตกอีกทีก็คือตกปลอยๆนะคะ หลังจากที่พายุหายไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอยากชักจูงให้เพื่อนช่วยกันหมักน้ำหมักชีวภาพนะคะ เพื่อป้องกันพายุที่จะเข้าบ้านของท่านค่ะ แล้วก็ปลูกป่าให้เยอะๆเลยนะคะ มีพื้นที่เท่าไหร่ปลูกให้หมดนะคะ แล้วอย่าไปกลัวค่ะว่าต้นไม้จะมาล้มทับบ้านค่ะ เป็นไปไม่ได้ ถ้าท่านใช้ Enzyme เนี่ย รากของต้นไม้เนี่ย ต้นไม้สูงขนาดไหนเนี่ย อย่างน้อยรากมันครึ่งหนึ่งของความสูงของต้นไม้ มันจะเป็นตัวช่วยพยุง พายุเฮอริเคนอย่างดี เพราะว่าในชั้นของต้นไม้ที่สูงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีไอออกซิเจนนะคะ ที่จะปะทะการเคลื่อนตัวของความร้อนและความเย็น นั่นก็คือการหยุดพายุ
Thank you for this moment. I've gotta say how beautiful.